โรงรถม้า ฮะ ว่าไงนะ เจ้าบอกว่าเจ้าจะหาคนพาเจ้าไปที่หน้าผาต่างๆแถวๆนี้เหรอ อืม ข้าอยากไปเก็บลมบนเขาแถวนี้น่ะ เจ้าก็บอกข้าสิว่าไม่ไป ถ้าเจ้าไม่ไปข้าจะได้หาคนมาใหม่ ไปไปไป ไปแน่นอน แม่นางฉินอยากไปที่ไหนก็ไปได้ เฮ้ เฝ้ารอมานาน ในที่สุดก็รอจนกว่าแม่นางผู้นี้จะลงมือเอง <laughs> ในที่สุดก็สามารถให้คำอธิบายกับเว่ยหวานได้แล้ว เอ๊ะ และอีก6 วันกว่าจะถึงเวลาที่ภารกิจผลักจี้โม่จะสำเร็จ ในเรื่องของพระเอกในนิยายไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เช่นเดียวกับตอนแรกที่ข้าไม่ได้ใส่ร้ายจี้เซียวตามที่เนื้อเรื่องบอก แต่กลับมีคนอื่นที่แต่งตัวเป็นตัวประกอบเพื่อสร้างเรื่องวุ่นวายให้กับพระเอก ถึงตอนนั้นแล้ว เรื่องที่เขาต้องผ่านมันไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ แต่ถ้าฉันขัดขืนมัน เกรงว่ามันจะถูกทำลายโดยตรง คิดแบบนี้แล้ว ตราบใดที่ฉันวางแผนไว้ล่วงหน้า ฉันจะลงมือเองยังจะดีกว่า แม่นาง ใกล้จะถึงยอดเขาหนึ่งแล้วล่ะ เอ๊ะ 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 สูงจังเลย ตรงนี้เนี่ยนะ ในเมื่อในหนังสือต้นฉบับและภารกิจไม่ได้กล่าวถึงหน้าผานั้น ข้าก็แค่ต้องหาที่ที่พอจะยืนได้ แบบนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อะ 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 ตกลงไปแบบนี้ ต่อให้ไม่ตายก็ต้องพิการอยู่เป็นเวลานานแน่ๆ ยอดเขาลูกนี้จะหลบหนีไปกับข้าให้ข้าเปลี่ยนเขาใหม่เถอะ เออ แต่ว่าแม่นาง ด้านล่างนี้คือน้ำตก ไม่ได้ ต้นไม้ข้างล่างมีเยอะมาก คะแนนอันตรายสูงเกินไป อันนี้ก็โคลนตม ไม่ได้ นี่เจ้า เจ้ามาเก็บลมหรือว่าหาที่ตายเองเนี่ย <laughs> เจอแล้ว ที่นี่แหละ ไม่เลว เป็นสถานที่ที่เหมาะที่จะเป็นสุสาน นี่พี่ใหญ่ ท่านพูดเช่นนี้มันจะหมายความว่ายังไง อะ อะ ใครกัน <laughs> ไปตายซะเถอะ จงหลวน อ้า